มีโอกาสไปสัมภาษณ์ผู้กำกับเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับเราก็เรียกว่าเป็น เราเด็กเรียนฟิล์มแล้วเราก็ FC เจมส์กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราครั้งหนึ่งในชีวิตเราเหมือนได้คุยกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนแรกที่รู้ว่าเราจะได้คุยเนี่ยเตรียมตัวมายังไงบ้าง
โอ้เรียนภาษาอังกฤษยับเลยครับ
เอาเหรอ
เรียนยับเลยครับใช่
เรา guideline ไปเลยว่าเราจะถามคำถามอะไรเขาบ้างอย่างนี้
ก็มีสคริปต์ครับมีสคริปต์ที่พี่แชมป์เขาจัดเตรียมให้เพราะว่าพี่แชมป์เขาก็ต้องทำด้วยช่องเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องทำสคริปต์อยู่แล้วเนี่ยเขาก็แบ่งสคริปต์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาอันนั้นไปเรียนครับผม
อยากถามถึงความประทับใจเป็นยังไงบ้างคะได้คุย
โอ้ nice มากเลยครับเจมส์กันทางคริสแพน nice มากๆเลยรู้สึกว่าเป็น experience ที่ดีมากๆสำหรับผมเลยครับในการได้สัมภาษณ์ในการได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับดีใจมาก
ชวนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกก็กลัวๆอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะร้องกับเราหรือเปล่าแต่พอเขาร้องกับเราเราก็ มันก็สนุกเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าเออเป็นภาพจำที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ย
ได้บอกเขาไหมว่าเราเป็นแบบแฟนหนังเขามานานมาก
เหมือนด้วยความที่ เวลาสัมภาษณ์มันน้อยมากครับเหมือนเขาให้เราแค่ประมาณแบบ4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ แชมป์เพื่อนผมเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าสื่อสารด้วยการเอาโปสเตอร์ที่มีเจมส์กันมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาติดไว้แล้วก็เหมือนมันสื่อสารว่าโอเคเราเป็นแฟน you นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แข่งไว้แล้ว
ครับผมใช่ครับวางแผนไว้แล้วเหมือนแชมป์บอกว่าเออโปสเตอร์นี่เป็นภาษาสากลครับ
แล้วสำเร็จด้วยนะ
สำเร็จครับสำเร็จถือว่าสำเร็จครับผม
เป็นไงคะกับ volume 3ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าผมก็ก่อนสัมภาษณ์แล้วเขาก็ให้ดู footage บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าที่เป็น10 นาทีแรกของหนังอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าดูมากเลยแล้วมันรู้สึกว่า เราก็เป็นแฟนของ Guardian อยู่แล้วที่ Guardian ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราชอบที่สุดใน MCU อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เออมันน่าจะเป็นไตรภาคที่สวยงามของแก๊ง Guardian อย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนดูเยอะๆครับ ส่วนผมเหรอน่าจะชอบจริงผมชอบคริสแพทแหละครับ ชอบแบบชอบ Star-Lord อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า เออมันก็เป็น character ที่มันไม่ได้ perfect แหละมันไม่ได้ perfect แล้วมันก็จริงๆทั้งแก๊งเนี่ยคือมันไม่ perfect ทั้งแก๊งแหละแต่มันก็ยังสามารถแบบช่วยจักรวาลได้ช่วยทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียดายไหมมันจบแล้วเสียดายไหมมันคือแบบภาคสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย
เออถามว่าเสียดายไหม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ครับผมก็ให้มันจบแบบสวยๆดีกว่า
เชิญชวนแฟนๆมารอดูกันหน่อย
ครับผมก็ฝากนะครับ Guardian of the Galaxy นะครับ Volume 3 นะครับผมก็ วันที่ 3 พฤษภาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ตามถามถึง feedback ภาพยนตร์เราเรื่องเลยแล้วกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับ happy ดีครับ happy มากๆเลย happy ตั้งแต่วัน รอบกาล่าเรารู้สึกว่าเออมันนานมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยระยะเวลาการถ่ายทำระยะเวลาการเตรียมตัวหรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่างที่เราถ่าย ที่เราทำให้มันถ่ายทำไม่ได้อะไรเงี้ยพอมันได้ถ่ายแล้วมันได้ออกสู่สายตาสาธารณชนเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันสำเร็จแล้วอะหน้าที่เราเสร็จแล้วแล้วเราก็เรียกว่า รองานต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีหลายๆคนก็รู้สึกว่าเออมัน relate กับเรา มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราย้อนกลับไปคิดถึงรักครั้งเก่าได้อะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับด้วย element อะไรหลายๆอย่างของเรื่องด้วยเนื้อหาการเล่าเรื่องมันก็ทำให้หลายๆคนก็น้ำตา ไหลกันได้
ในเรื่องนี้มันมี
อะไรนะครับ
ในเรื่องมัน relate ยังไงกับอะไรอย่างเงี้ย
ผมเหรอผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีรักแรกอยู่แล้วแหละมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดหรอกแต่ใจเรามันจะทำให้มันเกิดขึ้นมาเองแล้วมันก็จะ เป็นครั้งแรกที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะจัดระเบียบกับความทรงจำส่วนนั้นอย่างไร
แล้วอย่างด้วย
อย่างว่า ช่วงเวลาที่แบบว่าพอถ่ายมันนานมากเลยอะกว่าจะมาเนี่ยพอได้ดูแล้วอะเราย้อนนึกไปถึงตอนถ่ายทำบ้างไหมเอ่ย
ครับ ก็ หลายๆอย่างพอเราเล่นไปแล้วอะครับบางทีมันก็เราเล่นแล้วเราก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้มันแบบว่าโอเคเราใช้ชีวิต ปกติด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาย้อนดูอะไร element อะไรหลายๆอย่างที่เราเล่นไปหรือว่าที่เรารู้สึกไปอย่างเงี้ยมันก็ remind กลับมา
ในช่วงแรกอะมันไม่สามารถ spoil ได้เลยเนาะพอแบบว่าหนังฉายไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ครับ อะไรนะฮะ
ในช่วงแรกอะที่สัมภาษณ์ไปอะเราไม่สามารถ spoil เรื่องนี้ได้เลยแต่พอแบบพอมันเรื่องฉายไปแล้วอย่างเงี้ยโล่งไหมคะ
ใช่ ถามว่าโล่งไหมโล่งครับโล่งมากๆเลยตั้งแต่ที่ได้ดูพร้อมทุกคนที่เริ่มมี feedback กลับมาว่าโอเคหนัง touch ใจเรามากหรือว่าเออมันมีบางส่วนที่มันต้องแก้ไขมันมีบางส่วนที่อาจจะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโล่งมากๆครับ
ได้ไปดูกับแฟนๆที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเดินทางเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันต่างกันเลยไหมเวลาเราไปไทยหรืออะไร
ครับ เราก็ได้ไปคุยได้ไปพูดคุยหลังจากหนังจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบ เป็นอย่างวันก่อน เมื่อวานนี้มีแบบว่ามีครู แลกเวรมาเพื่อมาดูอะไรเงี้ยเพื่อมาเจอเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น ซึ่งเราเหมือนเราไม่ได้มีงานต่างจังหวัดแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยพอได้ไปเจอมันก็เหมือนได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าโอเคเหมือนแบบว่า เออเขาก็เหมือนอยู่ไกลเขาก็ทำงานด้วยทำงานที่มันมีความรับผิดชอบมันอาจจะไม่ได้มาหากันได้เจอกันครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเขาก็ happy มากๆเราก็ happy มากๆเหมือนกัน
ด้วยแบบว่าเราเนี่ยตอนนี้คือเราควบตำแหน่งเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรกของ GMMTV
ครับ
เออยังไงบ้าง
กดดันครับ
ตำแหน่งนี้
ถามว่ากดดันไหมกดดันครับกดดันครับแต่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ ไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจ <laughs> ในสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าจะ หนังเรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายๆคนครับผม
ติดใจกับการเล่นหนังนะลูก
ดีใจสุดๆครับ มันด้วยระยะเวลามันสั้นกว่าด้วยมั้งครับสั้นกว่าละครแล้วละครมันใช้เวลานานกว่าแล้วการที่เราจะ keep character หนึ่งในการถ่ายละครมันอาจจะใช้พลังงานมากกว่าหนังมันใช้เวลาน้อยกว่า
ในนี้มีแฟนๆต่างประเทศได้มีโอกาสไปดูที่แบบ
แฟนๆต่างประเทศเหรอครับ คิดว่าคาดว่าน่าจะมีการติดต่อครับกันเกิดขึ้นอยู่ แต่ไม่รู้อัปเดตอะไรเลย <laughs> นะครับ แต่หวังว่าแฟนๆต่างประเทศอาจจะได้ชมกันในเร็วๆนี้ครับผม
แต่เร็วๆนี้เดี๋ยวไปคอนเสิร์ต ญี่ปุ่น
ครับคอนเสิร์ตญี่ปุ่นครับ ครับก็เป็น mini live เล็กๆครับผมเป็น mini live เล็กๆที่ เหมือนเราไปเล่นไทย fest อยู่แล้วไทย fest ที่เป็นของไทยญี่ปุ่น เราก็โอเคเหมือนเขาก็มีแบบว่าจัด fan meet ให้เล็กๆน้อยๆให้แบบว่าให้ได้พบปะแฟนๆที่ญี่ปุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบว่าเป็นแบบเป็นไลฟ์เล็ก ๆ แบบร้องเพลงนิดๆหน่อยๆพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆให้พอหายคิดถึงกัน
ครั้งนี้เป็นฐานะศิลปินเลยนะ
ครับในฐานะศิลปินครับหลายฐานะเหลือเกิน ครับก็ดีใจครับก็ เพลงบางเพลงเราก็ยังไม่เคยเล่นให้แฟนๆฟังเงี้ยครับก็เอาเพลงใหม่ๆไปเล่นให้แฟนๆฟังด้วยครับ
ก็เตรียมตัวเนาะ
เตรียมตัวครับเตรียมตัวอย่างดีครับ อะไรนะฮะ ภาษาพร้อมครับこんにちはครับありがとうございますครับผม ครับ
อ่ะแล้ว LOL เป็นไงบ้างคะ
ครับ
LOL
LL ครับ
เป็นไงบ้างคะของเรา
ก็ตอนนี้ก็เริ่ม มีเปิดขายบัตรไปแล้ว2รอบเต็มหมดแล้วครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับที่ให้การตอบรับ LL เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็คิดว่าคาดว่าอีกไม่นานน่าจะเริ่มซ้อมมาแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในการวางโครงคอนเสิร์ตมีการวางว่า จะมีเพลงอะไรบ้างหรือว่า part คอนเสิร์ตในแต่ละ part จะเป็นยังไงบ้างครับ
พอแบบว่าโซเอาอย่างรวดเร็วปุ๊บพอมีรอบสองแบบประกาศทันทีปุ๊บรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆครับมันเยอะมากจริงๆ LL เป็น LL รอบที่แล้วที่เป็นเป็นรุ่นพี่เป็น พี่คิดพี่สิงห์พี่ไบร์ทพี่วินเป็นพี่เตพี่นิวพี่ออฟพี่กันอย่างเงี้ยมัน4คู่ แต่ครั้งนี้มัน8คู่แล้วตอนนี้คือน้องโฟร์เจมีไนน์นี่คือสุดๆเลย ไม่แปลกใจเลยครับผมครับ
ของเราเลือกเพลงยังคะ
มีวางไว้แล้วครับมีในใจแล้วแต่เดี๋ยวดูว่าถ้าสมมติว่ามันวางมันถูกร้อยเรียงเป็นโชว์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับคนอื่นไหมเพราะว่าเรา ก็แอบแปลกแยกกว่าคนอื่นนิดนึง <laughs> ใช่ครับ
พูดเรื่องตำแหน่งต่อปกติเรารับตำแหน่งเป็นน้องเล็กสุดตอนนี้มีน้องเล็กเล็กเล็กมาอีกยังไงเอ่ย
ผมทำใจเรื่องนี้มาสักพักแล้วครับตั้งแต่ตอนนั้นมี Gifted 2ก็เริ่มมี ภูวินเริ่มมีแพทริกเข้ามา <laughs> ก็เริ่มทำใจแล้วว่าโอเคอีกหน่อยต้องมีเด็กกว่านี้แหละ <laughs> แล้วเราก็ ครับก็เรียกว่าขอคำปรึกษาจากพี่ชายสุดที่รักครับทั้งเตตะวันและออฟจุมพล แต่ว่า เป็นรุ่นพี่เราต้องทำยังไงบ้างเราก็อาจจะต้องทำให้น้องๆเคารพเราก่อนครับแล้วหลังจากนั้นถ้าจะสนิทอะไรกันเดี๋ยวมันรักกันด้วยใจอยู่แล้วครับ
แต่สองคนนั้นก็คือ ถ่ายทอดความเป็นพี่ได้
ถ่ายทอดความเป็นอาวุโสดีกว่าครับถ่ายทอดความอาวุโสให้ว่าโอเค นอกจากมีพวกกูแล้วเนี่ยยังมีมึงอยู่นะโอเคให้น้องๆเขาได้เคารพกันอยู่ครับผม
น้องๆยังเคารพทุกคนใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ติงตองบ้าๆบอๆไปไม่รู้ว่าน้องจะเคารพผมอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันแหละครับผม
ตอนนี้ไอจีจะครบ5 ล้านแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ อะไรนะครับ
จะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้าง
อ๋อครับก็ขอบคุณนะครับติดตามกันมาตั้งแต่ร้านแรกตอนนี้5 ล้านแล้วนะครับก็ขอบคุณหวังว่า จะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สัญญาว่าจะทำงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะครับได้ดูได้ฟังได้สัมผัสนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้ครับ
ก่อนนะ